ສະບາຍດີ ສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ຄືເກົ່າຄືເດີມເນາະ อยู่ไร่อยู่นา มื้อนี้มาไถฮุดนาเนาะ สืบต่อไถฮุดนาคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ได้ มากับน้องชายคือเก่า มื้อนี้ก็ได้เนาะ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่ง สืบต่อไถฮุดนาคือเก่าเนาะ มากับน้องชาย ให้น้องน้องน้องชายยังไถนาอยู่เนาะ มากับน้าบ่าว อ่า เป็นน้องเมียแหละเนาะ เนาะ เด้ เพิ่นก็ยังไถฮุดนาอยู่ สืบต่อคือเก่าเนาะ อันนี้มันสำหรับ มันนาไฮ่ใหญ่แหละ มันได้แบ่ง มันได้แบ่งเด้เนาะ ได้แบ่งเป็นงานเป็นงานออกเนาะ นี่เนาะ เป็นนาไฮ่เดียวเนาะ แต่ว่าได้แบ่งเป็นงาน คืออยู่ในนี่นี่สิเป็นงานงานหนึ่ง แล้วก็ตัวนี้นี่งานหนึ่ง งานหนึ่ง หมายความว่าในนาไฮ่นี่นี่แม่นเฮาสิได้ไถอยู่เป็นสามงานเนาะ ในนาไฮ่เดียวนี่เนาะ อิงตามอีกอย่างหนึ่งมันก็เบิ่งคันนาพี่น้องนี่เนาะ มันมันสิโค้งเนาะ คันนาโค้งแล้วเฮาก็ไถไปตามมันคันนานำแน่เนาะ นี่น้องชายไถก็สิแล้วแล้วล่ะนี่เนาะ เปลี่ยนกันไถคนละงานคนละงานเปลี่ยนกันไถเนาะ มากับน้องชายคือเก่าเนาะ บาดนี้เบิ่งความลึกความตื้นกะตัวนี้แหละเนาะ ลูกบี้ไถก็แตกเลยฮะเนาะ สิหล่นเลย สิร่อนแล้วลูกบี้ไถนี่ก็ได้ บี้พันขี้เมานี่ นี่ เสียงปกเปกปกเปกอยู่ลูกบี้ก็ได้ อ๋อ จอดก่อนจอดก่อน เอาไปพูเอาขึ้นเลยนะ มันบ่แม่นลูกบี้แตก น็อตอันนี้มันนี่มันหลุดนี่ นี่นี่น็อตมันหลุดนะ เอาขึ้นไปหาน็อตก่อน เอาขึ้นไปพู เออ น็อตหลุดพี่น้องเอ้ย จอดจอดนี่แล้ว พุ่นไปบนแหงนี่กว่า เออ มาแล้ว เอาสลังออก เอ้ยอย่าหน่อยเป็นลูกบี้แตก ที่แท้น็อตหลุดพี่น้องเอ้ย เด้นี่แน่เหี้ยซ้ำ นี่สิเป็นน็อตตัวนี้เลยนี่น็อตจับพานนี่เนาะ ตัวนี้มันล้มนี่เด้ นี่ เอาล่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่าเฮาไถนาแล้วก็เปลี่ยนไถแล้วแล้วก็มางมกระปูบาดนี้ งมกระปูขึ้นไปกินเพล น้องชายยังงมอยู่ นะ มากับน้องชายคือเก่าน้องชายคนหล่อโอ้ เอา นี่ใส่ของนี่ โอ้ได้หลายได้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เนาะ เอางมงม บ่าวฮีโร่ก็ งมไปน้ำถ่ายไปน้ำอยู่ เนาะ งมกระปูไปกินเพล เนี่ยเนาะชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา ไถนาเมื่อยแล้วก็ หางมกระปูเนาะอาหารบ้านๆ เนาะ ปูนาเฮาเนี่ยเนาะ น้องเพิ่นยังหางมอยู่ ได้บ่ ได้ ได้ตัวหนึ่ง เอางมงม ปูนาเฮาเฮ็ดแนวใดกินก็แซ่บเนาะสี จีสี อันนั้นกินก็แซ่บกับปูเฮาปูนาเฮานี่เนาะ เอาพอกันตอนกินเด้อพี่น้องเด้อ งมกระปูก่อนจังหน่อยมันสิบ่ได้หลายเนาะ ตำดอกมะขามยั่วๆเนาะตำดอกมะขามใส่กับกระปูเด้อนี่เนาะ น้องทรายอ่า เนาะ อันนี้ก็น้องคือกันเนาะ เอาสดสดสดมึงดู ลองดูพ่อพร ลองดูลองดู เป็นได้สีมือ อ่ะ
อืมแซ่บแฮง
<laughs> โอ้เบิ่งหน้าผู้ซิมก็ได้เนาะ เป็นได
แซ่บ
แซ่บบ่
อืมแซ่บ
อ๋อแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บ
อืม
ตำดอกมะขามใส่กับกระปูน้อย
ทำตัวอยู่เลย
แน่
อืมแซ่บแฮงเลยมาเด้อพี่น้องมาเด้อ
<laughs> อันนี้กระปูขัวเด้อพี่น้องนี่ขัวแล้วเลยเนาะอันนี้มันสุกแล้วตัวนั้นน่ะตัวตำใส่น่ะตัวดิบเนาะตัวตำใส่กับดอกมะขามน่ะอ่าเบิ่งพวกบ่าวอาจเรากินโพนอ่ะแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอาบ่าวฮีโร่สิได้อันกินซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจักหน่อยสิเบิดก่อนโอ้แซ่บแท้ๆนี่เนาะเอานำพี่น้องหลังจากที่ว่ากินส้มกินข้าวแล้วแล้วก็สืบต่อเนาะไถนาต่อเนาะน้องน้องนะไถน้องยังไถนาอยู่เนาะสำหรับบ่าวฮีโร่หากะเซาเนาะหากะเซาเมื่อยหากะเซาเมื่อยแล้วก็น้องเพิ่นมาเปลี่ยนแล้วก็ให้น้องเปลี่ยนไถต่อเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบหกโมงเนาะสิบหกโมงตรงแหละเนาะหรือว่าสี่โมงนั่นแหละเนาะสี่โมงแลงเนาะแล้วก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เนาะขอบใจที่ว่าติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอขอบใจหลายๆเนาะ